คำพยากรณ์ของท่านที่มีลัคนาราศีกุมเมื่อดาวเสาร์วิปริตเข้าราศีมีน ในวันที่ 19 พฤษภาคม ถึง 23 สิงหาคม 2568 นับได้ 100 วันนะคะ ราศีมีนเนี่ยจะเป็นภพกดุมภะจึงทำนายว่าเจ้าชะตาจะมีความทุกข์เรื่องเงินทองทรัพย์สิน เพราะว่าเงินทองหายาก เป็นความทุกข์ชนิดเฉียบขาดทำให้เกิดความวิตกกังวลกลัดกลุ้มและยากที่จะทนได้ ช่วง 40 วันแรกจะเกิดความทุกข์แบบตรงไปตรงมา เช่นคนโครงร่างใหญ่ นิสัยดุใจถึง จะมาตามติดเพื่อมาทวงสัญญา จะมาสร้างความทุกข์เรื่องเงินหรือทรัพย์สิน ตัวเราจะมีความทุกข์วิตกกังวลในการหาเงินหาทอง ที่ต้องอดทนเหนื่อยยากเพื่อให้ได้เงิน และก็ต้องใช้ความรอบคอบให้มากเป็นพิเศษ ช่วง 15 วันต่อมาความทุกข์เรื่องเงินทองทรัพย์สินก็จะวนเวียนอยู่ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมืดมนไร้ทางแก้ไข ช่วงท้าย 45 วันความทุกข์ความเดือดร้อนวิตกกังวลเรื่องเงินทอง ก็จะถึงช่วงพีคเลยคือหนักหนาสาหัสมากที่สุด จนกว่าดาวเสาร์จะวกกลับไปค่ะ ถ้าเราอยากทราบสาเหตุของความทุกข์ที่เกิดจากดาวเสาร์จรวิปริตในรอบนี้ เราก็สามารถดูได้นะคะ ดูจากเสาเดิมในดวงชะตากำเนิด เสาเดิมในดวงชะตาของเราสถิตเรือนชะตาใด เหตุแห่งความทุกข์ก็มาจากเรื่องนั้น กล่าวคือ ถ้าเสาในดวงกำเนิดเดิมอยู่ที่ภพตนุ ความทุกข์ก็มีเหตุมาจากตัวเราเอง ถ้าเสาเดิมอยู่กดุมภะความทุกข์ก็มีเหตุมาจากเงินทองทรัพย์สิน ถ้าเสาเดิมอยู่สหัชชะความทุกข์มีเหตุมาจากเพื่อนๆ พี่น้องหรือคนที่อยู่แวดล้อมรอบตัว ถ้าเสาเดิมอยู่ที่ภพพันธุ ก็จะมีเหตุมาจากบ้านช่องที่อยู่อาศัยและสิ่งที่เราขนขวายพยายาม ถ้าเสาเดิมอยู่ที่ภพปุตตะ ความทุกข์ก็จะมีเหตุมาจากบุตรหลานบริวารหรือเป้าหมายและความคาดหวังของเรานะคะ ถ้าเสาเดิมอยู่ที่ภพอริแล้วก็จะมีความทุกข์มาจากศัตรูหรือปัญหาอุปสรรคต่างๆ ถ้าเสาเดิมอยู่ปัตตนิ ความทุกข์ของเราก็จะมีเหตุมาจากหุ้นส่วน คนรักหรือคู่ครองนะคะ ถ้าเสาเดิมอยู่ภพมรณะ ความทุกข์มีเหตุมาจากสุขภาพความเจ็บป่วยหรือความเสื่อมโทรมต่างๆ ถ้าเสาเดิมอยู่ที่สุภาความทุกข์ก็จะมีเหตุมาจากผู้ใหญ่เจ้านาย หรือความคิดความเจริญก้าวหน้าของเรา ถ้าเสาเดิมใครอยู่ที่ภพกัมมะ ความทุกข์มีเหตุมาจากงานนะคะ ถ้าเสาอยู่ลาภะก็เหตุมาจากลาภผลหรือสิ่งที่ได้รับ หรือเป็นความทุกข์ที่เป็นเหตุบังเอิญไม่ได้ตั้งใจ ถ้าเสาเดิมอยู่วินาศะนะคะ ความทุกข์ก็จะมีเหตุมาจากความพินาศพังทลาย หรือเรื่องที่เกี่ยวกับต่างประเทศนั่นเองค่ะ